ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ เพราะพวกเราเองก็ไม่ว่าจะเป็นทางวัดของทุ่งไทรทองนะบางที วัดมาช่วยกันวัดผู้ใหญ่นะวัดโพงนะครับเราก็มาช่วยกันพอเวลามีงาน พี่น้องที่จะช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละวัด ที่มีงานท่านพระอาจารย์ตรงนี้ก็จะ ส่งคณะต่างคณะต่างๆไปช่วยนะพอที่นี่มีงานเอง นะเหมือนกับสมัยก่อนการ
รัตนสูตรตันสูตรเลย
ลงแขกเกี่ยวข้าว
โพชฌงค์
นะประมาณนี้นะ
สปัตตวา
นี่ก็คือเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณี
คาถาที่พระพุทธเจ้า
นะ อาจจะไม่มีข้าวให้เกี่ยวแต่เรามาเกี่ยวกันเรื่องของ
ให้ใช้ ต้มยา แก้โรคระบาดได้ด้วย
การช่วยเหลือในเรื่องของงานบุญกันนะ นะนี่ก็เป็นการ สิ่งที่ดีมากนะครับที่ผม
ผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับได้ย้ายจากเต็นท์ตรงนี้ลงไปที่ลานประกอบพิธีข้างล่างซึ่งในการประกอบพิธีนั้น ผู้ใหญ่นะครับนะก็นำเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบครับดังที่ได้หลายท่านก็คงจะทราบกันนะครับว่า ช่วงปัจจุบันนี้ได้เกิดสถานการณ์ที่โรคภัยชนิดหนึ่ง ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับรองผู้ว่าก็จะมอบให้นายอำเภอนะครับครับก็เรียกว่ากิจกรรมตรงนี้เราก็ได้รับบุญสองต่อด้วยกันนอกจากที่จะได้ถวายแก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือถวายแก่พระคุณเจ้าเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบ ครับสำหรับด้านล่างนะครับที่ชัยทัศน์มีอะไรที่จะประชาสัมพันธ์ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ครับที่ชัยทัศน์ก็ จังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม งานสืบสานประเพณีสงกรานต์วัดผู้ใหญ่สงกรานต์วิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมผู้ว่า นิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสงวิสงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุท
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังปาริปุณณาจาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
จังหวัดท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรนะครับมาท่านมาเพื่อเข้าสู่กิจกรรมเป็นลำดับไปนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน งานสืบสานประเพณีสงกรานต์ทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจร่วมกิจกรรมขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโอกาสนี้กระผมในนามของนายอำเภอปะทิว ขอเรียนข้อมูลพื้นฐานของอำเภอปะทิวโดยสังเขปดังนี้ อำเภอปะทิวเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชุมพร
บวรอ่อนทัวมาสิมาทัวสามสุข ทัวแล้ว จะไม่มีทุกข์ทั่วแล้วจะสุขในหัวใจ มาทัวชุมชนคุณธรรมเที่ยวชมที่บ้านครูใหญ่หมู่หกสปีนั่นไงอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
ทุกรูปค่ะ เรียนนายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ดิฉันนางสมศรีแสงแก้ววัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ในนามของผู้ดำเนินโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์จังหวัดชุมพร
คุณนะครับ นมัสการพระครูประสิทธิ์ญาณประยุทธ์เจ้าอาวาส วัดพรุใหญ่ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ท่านนายก
พี่ช้างธนากรโกศลเมธีนะครับ ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับ
และสักยานังนันเทวันตันโนเอวังตวังเวชโยโอ หิจยันตุจยมังคะเลอปาราชิตปันลังเก
ครับในขณะนี้นะครับท่านนายอำเภอเจริญโชคคงชุติมานะครับนะ
สี เส ปตวิโป
นายอำเภอหนุ่มของเรานะครับ
กเส อภิ
ญาติโยม นะครับค่อยๆใส่ ด้วยความตั้งใจจบจิตอธิษฐานใจ จะสุปัจจัยทายธรรม ที่เรานายน้อมนำมาบูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระอริยสงฆ์นะกุศลมาก กุศลแรง ทาง คณะกรรมการ โดยมีนางสมศรีแสงแก้ว ผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ได้จัดเตรียมนะครับจัดการต้อนรับ วันนี้ถือเป็นวันแรกของพระมากราบสักการะปู่เจ้าปิดทอง คณะกรรมการก็จัดชุด จัดชุดสำหรับปิดทอง
พระพุทธมนต์นะครับนางรำขอขอ ขอนางรำสองคนครับ ฮะอะไรนะ
เกียรติมาร่วม ในพิธีการเป็นประธาน ในการวันนี้นะครับจะ เราได้ภาระที่ใหญ่นะครับ
ก็นำเรียนพร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรด้วยนะครับ คุณสมพร นี่ก็
ตุสัพพมังคลัง
ก็โอกาส ให้กับทุกท่าน
ก็สัพพสิริมงคลจงเจริญ
นะครับ นี่คณะ คณะธุรกิจ
บังเกิดมีเตแก่ทานรักขันตุสัพพเทวตา
ของ พระอาจารย์นะครับ
ก็ผู้เทพยดาจงมาพิบาลรักษาทานสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยเดช
คณะผู้บริหารมาก่อนได้เลย ทางท่าโคนร้อยแปด
อานุภาพแห่งพระพุทธองค์ทรงอริยประเสริฐสถา
มาเที่ยวทั้งหมู่บ้าน เพื่อแจกจ่ายให้นักเรียนวันนี้ปกติเที่ยวกันสามวันสามคืน
โสที่ภวันตุเตก็ให้ทานจงอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดี
นี่เรามาเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เช้า
ทุกคืนวานภวตุสัพพมังคลังยประเสริฐสถาโสที่ภวันตุเตก็ให้ทานจงอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีทุกคืน
ตอนนี้ ทางวิทยาใน ปีนี้สุโขทัย นี้ก็แจกประชาสัมพันธ์ พอแจกประชาจะมาน้อยผู้ใหญ่
วา
หน้า ก็ไว้ก่อน
น ขออยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านวันนี้ญาติโยมได้เอาปิ่นโตมาถวายอาตมาภาพอาตมาภาพได้รับปิ่นโตของคุณโยมแล้ว
ด้วยน้ำใจไมตรี ผู้ใหญ่แต่ละท่านก็ประกอบ ดู ก็ ชาวบ้านช่วงนี้อาจจะห่างกันนิดนึง
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยการให้พรเป็นภาคภาษาบาลีเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จากว่า โยมด้านข้าง
ขออำนวยพร
ไลโอดคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไกรภพคุณพระฤาษีกรทั้งเพชรโลกันและนักศิษย์วิทยา